วันที่ 1 กันยายน 2566 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล จัดประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ ยกระดับและพัฒนาศักยภาพชุมชน ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา และนราธิวาส เพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ พร้อมทั้งชี้แจงแนวทางรายละเอียดเกี่ยวกับการคัดเลือกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล บูรณาการร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหว้า จัดประชุมเพื่อชี้แจงการรับสมัคร และคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ประจำปีงบประมาณ 2567 ให้แก่วิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อรับทราบรายละเอียดโครงการ การรับสมัครและการคัดเลือกวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนชี้แจงขั้นตอนการรวบรวมเอกสารหลักฐาน ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 10 ราย โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ได้สนับสนุนเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน 10,000 บาท วันที่ 19 มกราคม 2567 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสตูล ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งหว้า ลงพื้นที่ส่งมอบตู้คอนโทรลควบคุมระบบการรดน้ำอัตโนมัติจำนวน 10 ชุด ให้กับวิสาหกิจชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทั้งนี้บริษัท 100 Voice ผู้ให้บริการทางเทคโนโลยี ได้สาธิตวิธีการติดตั้งระบบรถสมาร์ทฟาร์ม ควบคุมการรดน้ำอัตโนมัติ การลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งให้คำแนะนำการใช้งานในระบบควบคุมการรดน้ำอัตโนมัติ แก่ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการทั้ง 10 ราย ซึ่งได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ เพื่อให้อุปกรณ์เหล่านั้นสามารถสื่อสารกับอุปกรณ์ควบคุมหลักได้ เช่น การใช้เซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นในดิน สั่งการรดน้ำได้อย่างแม่นยำ โดยคำนวณปริมาณน้ำและเวลาในการรดน้ำที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ปริมาณมากขึ้น ช่วยเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ได้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน